อยากได้ความรู้เรื่องกอง REIT นะฮะ เขียนสลับนะมันต้อง REIT นะครับ REIT เนี่ยย่อมาจาก Real Estate นะ RE ก็คือ Real Estate นะ I ก็คือ Investment แล้วก็ Trust มันคือ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ผมเล่าง่ายๆแบบนี้แล้วกัน แต่ก่อนนะเราจะมีกองทุนประเภทหนึ่งเขาเรียกว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ก็คือรวมเงินของนักลงทุน เอาไปลงทุนใน2อย่างหนึ่งก็คือไปซื้อตึกซื้ออาคารซื้อห้างสรรพสินค้าซื้อสนามกอล์ฟเป็นกรรมสิทธิ์ รวมเงินพวกเราไปถือครองกรรมสิทธิ์ คือเป็นเจ้าของจากนั้น เขาก็จะมีเขาเรียกว่าทีมที่มาบริหารจัดการ เอาอสังหาริมทรัพย์นั้นไปปล่อยเช่าเก็บค่าเช่าแล้วก็เอาค่าเช่ากลับมาแบ่งคืนให้กับผู้ถือหุ้นในลักษณะของเงินปันผล แบบที่2รวมเงินพวกเราไปลงทุนในสิทธิ์การเช่า ถ้าใครคุ้นคำคำนี้ก็จะเข้าใจคือคำว่าเซ้ง นะฮะก็คือไปซื้อสิทธิ์20 ปีในการบริหารจัดการเก็บค่าเช่านะฮะแล้วก็เอาค่าเช่ามาปันผลให้กับพวกเรา แต่ปัจจุบันเขาไม่มีการเปิดกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์แล้วเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มนะฮะโอกาสหรือสิทธิประโยชน์ในการลงทุนมากขึ้นเช่น แต่ก่อนเวลาลงทุนรวมกันก็ซื้อกองนี้ซื้ออสังหานี้แล้วก็จบปัจจุบันกองที่เป็น Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถซื้อทรัพย์สินเพิ่มได้กู้เงินมาลงทุนได้มันก็จะมีเงื่อนไขที่เราจะต้องศึกษา แต่โดยรวมๆก็เหมือนกับเราลงทุนนะฮะโดยการเอาเงินของเราเนี่ยนะฮะไปซื้อเป็นหน่วยลงทุนแต่ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะซื้อขายเหมือนเป็นหุ้นเลยฮะก็คือขายในตลาดหลักทรัพย์เลย นะครับพอเราเป็นเจ้าของหน่วยลงทุนเป็นเจ้าของ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมหน่วยของ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินปันผล แล้วก็ซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ได้เลยผมเล่าเป็นไอเดียง่ายๆแบบนี้แล้วกันก็เสมือนหนึ่งเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบที่เราไม่ต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์เองแต่ใช้เงินไม่ต้องเยอะ นะได้สิทธิ์ได้โอกาสที่จะเป็นเจ้าของแล้วก็ได้รับผลตอบแทน เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะครับ